สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพย์พามาดูเนื้อที่ สิบ ไร่ ขายไร่ละ สองแสน บาทนะคะ อยู่ในเขตตำบลสระกระจม อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้ทิพย์มาทำคลิป ให้ลูกค้าที่สนใจดูนะคะ อันนี้ทิพย์ยืนอยู่หน้าแปลงที่นะคะ เนื้อที่ สิบ ไร่ สิบ ไร่เราเริ่มตั้งแต่มุม ต้นมะขามนี่นะคะ แล้วลึกลงไปหน้ากว้างโดยประมาณ หกสิบ เมตรนะคะ เริ่มจากแต่มุมต้นไม้นี่ค่ะ ฝามือเรื่อยไปจนสุด เสาไฟฟ้าที่เห็นนะคะ หน้ากว้างโดยประมาณ หกสิบ เมตร แล้วก็ลึกลงไปนะคะ ด้านหน้าที่เป็นถนนหินคุกนะคะ เนื้อที่ตรงนี้นะคะ สิบ ไร่ขายไร่ละ สองแสน บาท ด้านหน้าที่เป็นถนนเทคอนกรีตนะคะ ขวามือของทิพย์ก็จะออกไปในเส้น ถนนทางหลวง แผ่นดินนะคะ สามสองหนึ่งนะคะ ออกไปปั๊มปตท.ตลาดโรงเกลือสระกระโจม แล้วก็ในตัวตลาดสระกระโจมนะคะ ตลาดสด ส่วนซ้ายมือนะคะ สามารถวิ่งออกไปอบต.สระกระโจม ไปอำเภอเลาขวัญออกกาญจนบุรีได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัว อบต.สระกระโจมโดยประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะคะ เกษตรกร ทำไร่อ้อยนะคะ แล้วก็ทำนา ซ้ายมือของเราก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าที่นะคะ ซ้ายมือเพื่อนบ้านก็ทำนานะคะ ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าที่นะคะ เราขายไร่ละ สองแสน บาทนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด ทิพย์นะคะ สามารถ สามารถนัดดูที่แล้วก็ ขอรายละเอียดได้ ตลอดนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ที่เกษตรกร ส่วนหนึ่ง ทำข้าวนะคะ ส่วนหนึ่งทำไร่อ้อย สลับกันไป บางครั้งเกษตรกรก็ทำมันนะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการพื้นที่สำหรับทำการเกษตร ทำโคกหนองนา ทำที่อยู่พักผ่อนนะคะ เรามีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปลี่ยวนะคะ ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าที่เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด ทิพย์นะคะ ทิพย์ขอฝากกดติดตามช่องรุ่งทิพย์บุญธรรม บ้านและที่ดินไว้ด้วยนะคะ ค่ะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ